ZTV.
ตอนนี้นะคะเออยู่ที่ร้าน Fabio Italian Steakhouse ที่นี่นะคะคุณผู้ชมเขาเสิร์ฟเป็นอาหารอิตาเลียนแบบโฮมเมดแต่ว่าปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารอิตาเลียนที่โด่งดังมากๆในประเทศไทยเรา เพราะว่าเปิดมากว่า 20 ปีแล้ว สาขาแรกเขาจะอยู่ที่สุขุมวิทแล้วก็ย้ายมาที่บองมาเช่ มาจนถึงสาขาปัจจุบันที่เอ๊นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ที่สาขาหมู่บ้านพงเพชรการบินไทยค่ะ และเมนูที่เขาเสิร์ฟเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้เอ๊เลือกมาเป็นเมนูอันโด่งดังของที่นี่วางอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทานกันนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ มาประเดิมอย่างแรกเป็นซุปข้นกุ้ง ซุปของเขาจะไม่ใส่แป้งเลย มาลองชิมกันเลยค่ะ เป็นเมนูที่หวานแบบกลมกล่อมเอว่าเด็กๆน่าจะชอบเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะ เป็นสลัดยำกุ้งแซ่บเป็นสลัดที่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำยำแบบไทยๆ ก็จะมีกุ้งตัวโตๆมีเบคอนกรอบ แล้วก็ผักหลากหลายอย่างเลยล่ะค่ะ มีรสชาติที่แบบคล้ายๆยำผสมกับสลัด คุณผู้ชมที่ชอบอาหารที่มีรสชาติแบบเข้มข้นต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมาค่ะ เป็นสลัดมะเขือเทศฟาเบเซ่ก็จะเป็นมะเขือเทศสด แล้วก็ชีสสด และพวกเครื่องเทศต่างๆ ก็จะเป็นเครื่องเทศที่มีความเป็นไทยๆด้วยมาลองชิมเลยค่ะ มะเขือเทศมันจะมีรสเปรี้ยวๆชีสก็จะเป็นมันๆนะคะ แล้วก็จะหอมพวกผักเครื่องเทศมากๆค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูผักโขมผัดพริกแห้งเบคอนกรอบ ความสดของผักโขมกับความกรอบและรสชาติที่แบบมีเค็มอ่อนๆของเบคอนกรอบเนี่ยมันเข้ากันเลยละค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูพิซซ่าที่นี่เขามีพิซซ่าหลากหลายหน้าไว้คอยให้บริการนะคะ แต่วันนี้เอเลือกมาเป็นพิซซ่าขี้เมากระเพราหมู เป็นพิซซ่าแบบไทยๆมาลองชิมเลยนะคะ เป็นพิซซ่าที่มีความเป็นไทยๆขี้เมาที่รสชาติแบบจัดจ้าน ชีสเยิ้มๆเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายเมนูอาหารคาวด้วยสตูขาวัวเสิร์ฟมาพร้อมกับสปาเกตตี้นะคะ สตูของเขารสชาติเข้มข้นมาก เนื้อมันเปื่อยมากๆ เป็นเมนูที่มาแล้วต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบทานอาหารอิตาเลียนเป็นแบบโฮมเมดนะคะ ภายใต้บรรยากาศที่อบอุ่นมากๆ เหมือนนั่งรับประทานอาหารอยู่ในบ้านของตัวเอง ต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ FABIO's Italian Steak House ซึ่งการเดินทางก็หาไม่ยาก คุณผู้ชมขับมาที่เลียบคลองประปาฝั่งแจ้งวัฒนะ แล้วเลี้ยวขวาเข้ามาในซอยพงเพชรการบินไทย ตรงมาอีกประมาณ 300 เมตรนะคะ ก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งขวามือ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ